เริ่มแล้วเนาะ
ไหน ไหนจิ้งจกไหน
<laughs>
ไหน จิ้งจก อ๋อเรียกมันมา
อ๋อเรียกลงมาโอ้โอ้โอ้
เรียกมาเหรอจิ้งจกเรียกจิ้งจกลงมาดิเรียกมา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 
จกเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาเฮ้ยเครียดแล้ว
อยู่ไหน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  อยู่ไหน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 นี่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 
<laughs> เอ้ย
อยู่ทางหลังนี่ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหน
นี่เอาออกสิ
ไหนอยู่ตรงไหน
เอาออกชี้เร็วๆ
อะไรเฮ้ยไม่เอากลัวกลัวกลัว
อุ้ย มันอยู่ตรงแขน
อุ้ยอยู่ตรงตูดเนี่ยเอ้ย เอา เฮ้ย
มันไม่มีหรอกวะ เขาล้อเล่นเฉยๆ อ่ะออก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 อ่ะออกแล้วไปทิ้งแล้วไปทิ้งแล้วไม่มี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 แล้ว ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วค่ะ กลัวไปได้ แล้วไปเรียกมาแล้วมันก็เข้ามาเข้าเสื้ออีก